สวัสดีครับผู้ชมที่ตามนะทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ ผมอาจารย์ทวีลายมือกับแผนที่ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยกันแนะนำนะครับในเรื่องสาระดีๆด้วยนะครับแล้วก็มาแนะนำในเรื่องของการเรียนรูปแบบออนไลน์ด้วยนั่นเองนะ ช่องเราเป็นช่องลายมือนะครับฉะนั้นสำคัญก็คือจะสอนเรื่องของลายมือนี่คือโอกาสนะสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับหรือท่านที่อยู่ไกลนะอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมาเรียนที่สำนักงานนะครับไม่ไม่สะดวกมาเรียนแบบเร่งรัดที่ที่รังสิตนะซึ่งตัวนี้นะครับผมเปิดคอร์สสอนใหม่นะแต่เรื่องของการเรียนลายมือนะครับเราจะเรียนสองคอร์สบังคับนะครับเรื่องของ วิชาบังคับก็คือเรียนลายมือ นะแล้วก็เลขเจ็ดตัวสี่ฐานคือวิชาคัมภีร์มหัศตเลขนั่นเองครับรูปแบบออนไลน์นะเราจะใช้ระบบ ZOOM นะครับใช้ระบบ ZOOM คือเป็นรูปแบบของ video conference นะก็คือเราเห็นภาพนะครับเป็นข้อมูลที่ผมจะส่งให้ เลือกเวลาเรียนเองได้ครับแต่จะเรียนเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะติดในเรื่องของการดูดวงแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ สอนรูปแบบเร่งรัดนะฮะเราเรียนสายถ้าเกิดแบบเร่งรัดจะสอนเสาร์อาทิตย์แต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนทุกวันนะอาจจะเป็นเลือกนะครับถ้าเกิด ลูกค้าท่านใดก็สะดวกวันสะดวกวัน พฤหัสวันอังคารอังคารพฤหัสแต่นะครับจะสอนอยู่อาทิตย์ละนะครับอย่างน้อยๆต้องต้องมีสามวันนะหรือสองวันก็แล้วแต่นะแล้วแล้วแต่ ลูกดวงนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับจะสะดวกนะ ถือว่าเราจะเรียนรูปแบบออนไลน์กันนะจะเป็นแบบนั้น ซึ่งซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของเทคโนโลยีในยุคนี้ด้วย แต่ทีนี้ต้องอธิบายก่อนนะว่าการเรียนลายมือเนี่ยมันสำคัญก็คือเนี่ยนะครับเปลี่ยนภาพไปที่ นี้ก่อนนะ โอเคนะครับมาที่หน้านี้ นี่คือการเรียนเนี่ยคุณจะเห็นหน้าตาผมแบบนี้เลยนะครับในในในห้องระบบ ZOOM นะครับซึ่งเราจะมีเนี่ยนะครับที่เห็นนะเราจะใช้ระบบ ZOOM Conference เนี่ยผมจะใช้หน้าจอตัวนี้แหละครับสอนคุณแล้วคุณจะเห็นแล้วก็สามารถทักทายถามกันได้นะซึ่งซึ่งเป็นระบบซึ่งเขามีอยู่แล้วตอนที่เป็นโควิดนะช่วงโควิดเนี่ยเขาระบบอ่าระบบนี้จะเราว่าจะเด่นมากๆในช่วงของของการประชุมทำงานอยู่ที่บ้านคือ work from home ทีนี้เราจะเอาตัวนี้แหละครับมาสอนมาเรียนซึ่งนะครับตัวนี้ก็ไม่ยากสำหรับท่านที่มีมือถืออยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นไปได้ก็คือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตจะง่ายจะจะเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะ นะครับแต่นี้ ก็คือเมื่อเราจะเริ่มเรียนเนี่ยผมจะสอนอะไรก่อนนะก็คือจะสอนในขั้นตอนในห้องเรียนเลยนะสอนในห้องเรียนเลยก็คือตั้งแต่เรื่องของเอ่อการดูลายมือไอ้ดูเรื่องของเอ่อเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ ขอเปลี่ยนภาพไปตรงนี้นิดหนึ่ง นะก็ภาพมันจะไม่พร้อมโอเคนะ เราจะสอนตั้งแต่ในเรื่องของ เส้นนะครับเราจะสอนเรื่องของเส้นทุกเส้นนะครับในในเรื่องของลายมือเนี่ยซึ่งอาจจะมีมือตัวอย่างก็ใครก็ตามละนะครับแต่ทีนี้ก็จะมาสอนให้ให้ดูในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละเส้นนะครับก็เรียกบอกว่าเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็ในส่วนเรื่องของสมุดแล้วเราก็จดไปนะครับจะเรียนอยู่สองชั่วโมงสอนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่นิ้วมือนะครับเเนินทุกเนินนะครับเราจะสอนตามนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นมือไหนก็ตามละนะครับทุกมือต้องมีคล้ายๆกันหมดก็คือเส้นเนี่ยมันจะคล้ายกันหมดแล้วทีนี้จะยกตัวอย่างลายมือแบบนี้แบบนี้แบบนี้เข้ามาอ่านนะ เมื่อนะครับเรียนลายมือเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นการวัดมือนะฮะแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าทีนี้เราจะวัดยังไงล่ะนะครับโดยการที่เราไม่ได้มาเจอตัวอันนี้แหละครับมีความสำคัญนิดหนึ่งในเรื่องของการวัดมืออันนี้จะเป็นลักษณะของการ เอาไว้ทีหลังนะ การวัดมือจะเอาไว้ทีหลังก็คือเมื่อเราเรียนทฤษฎีจบทั้งหมด นะเรียนทฤษฎีจบทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นวิชาลายมือระบบเมทริก วิชาคัมภีร์สัตตเลขจบเรียบร้อยนะครับทีนี้คุณก็ต้องมาที่สำนักงานละนะครับอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องมาละทีนี้แต่จะใช้เวลามาที่นี่แค่เพียงสองวันนะครับแต่ถ้าวันเดียวนี่เหมือนจะเร่งไปนะ เราจะมาฝึกในเรื่องของการวัดมือนะวัดมือนะครับวัดมือแล้วก็คิดมือนะแล้วก็คิดอายุนะนะครับมาวัดมือคิดอายุฉะนั้นสำคัญบางทีแล้วนะครับแต่ ถ้าเกิดมาเนี่ยบางทีถ้าเกิดบางทีบางท่านอยู่ที่ภูเก็ตนะครับสุราษฎร์นี่นะครับหรือเชียงใหม่เนี่ยบางทีบางท่านก็ต้องมามาหาโอกาสมาวันไหนก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับตอนที่มานะหมายถึงว่าคุณอาจจะเรียนจบเรื่องของออนไลน์จบไปแล้วแต่ว่าเอาละนะครับมาเพิ่มเติมในเรื่องของวัดมือพิมพ์มือ นะนะครับเข้ามานะต้องสองวันก็คืออาจจะมาพักที่นี่คืนหนึ่งอาจจะหาห้องเช่าที่นี่คืนหนึ่งเพราะถ้าเกิดวันเดียวเนี่ยเคยสอนแล้วมัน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 ไม่เสร็จแต่มันไม่เสร็จอย่างไรก็ต้องสองวันนะครับถ้าเกิดวัดมือแล้วคิดมือแล้วก็มีวิธีการอ่านนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาซ้อมๆกันละกับวิธีการอ่านนะนะครับเมื่อวัดมือพิมพ์มือเสร็จนะครับมันจะเป็นรูปดำๆแบบนี้นะครับเราต้องทำให้มันสวย เซตจุดไหนที่มันไม่ติดจุดไหนที่ว่างเดี๋ยวนะจะบอกเทคนิคนะนะครับใช่นะครับ แล้วสำคัญต่อมานะครับเมื่อ วัดมือเป็นนะทุกอย่างเป็นก็จะเป็นขั้นตอนการทำนาย รูปแบบขั้นสูงนะก็คือก็คงจบแล้วครับตรงนั้นก็น่าจะประมาณถ้าเรียนไม่กี่คนนะครับถ้าเรียนในระบบ ZOOM เนี่ยถ้าเกิดคนสองคนสามคนเนี่ย ไม่น่าจะเกินแปดสิบชั่วโมงนะนะครับแต่ที่แน่หลักๆนะแน่ๆแต่ที่ที่สอนที่สำนักงานเนี่ยเราจะสอนแบบเร่งรัดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดชั่วโมง นะนะครับเข้าใจนะในส่วนนี้ในเรื่องของการสอนรูปแบบระบบออนไลน์เราจะสอนแบบนี้นะคุณก็จะเห็นแบบนี้แหละนะครับไม่ต้องห่วงสำคัญก็คือถ้าถึงสัญญาณเน็ตดีนะนะครับสัญญาณเน็ตดีๆเนี่ยก็สามารถใช้วิดีโอคอนซึ่งผมทดลองระบบแล้วนะครับก็ถือว่าระบบเสียงระบบภาพนะใช้ได้มันไม่ delay นะครับมันไม่ delay ก็คือมันไม่หน่วงนะมันไม่หน่วงก็คือสามารถคุยได้แล้วก็เห็นหน้าตากันด้วยแต่ถ้าเกิดใช้ระบบประชุมไลน์เนี่ยมันเห็นแค่หน้าตาแต่มันไม่สามารถเอาภาพที่เป็นเอกสารขึ้นแบบนี้ได้นะเราจะใช้เลือกแบบระบบ ZOOM นี่แหละนะครับมีคำถามอะไรก็ถามกันไป ทำไมถึงต้องเรียนแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราจะเรียนกันแบบไม่ได้เร่งรัดนะก็คือจะให้คุณไปทบทวนสมมติว่าวันนี้เราเรียนเรื่องของเส้นยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดวันนี้เราจะเรียนเอาแค่ สามเส้นหลักก่อน หรือเรียนเรื่องของเนินก่อนนะซึ่งผมจะมีตารางเรียนอยู่แล้วนะครับเรื่องของพวกนี้มันเสร็จอยู่แล้ว สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็คือเรียนเรื่องของเนินหน้าที่ของเนินนะครับเสร็จจากนั้นก็ เรื่องของรูปมือนะเรื่องของเส้นนะครับเส้นเป็นลักษณะยังไงนะครับลีลาของเส้นโค้งไปทางไหนขวางไปทางไหนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราก็เหมือนอยู่เรียนในห้องเรียนนี่แหละนะครับตัวนี้ผมก็เคยกลายเป็นว่าเราจะไม่ต้องมาที่ รังสิตหลายวันนะครับไม่ต้องเดินลำทางลำบากแต่การที่แต่ถ้าจะให้เลือกเนี่ยมาที่สนามรังสิตมันจะดีกว่านะมาเรียนแบบเร่งรัดมันจะดีกว่าเพราะผมจะได้อธิบายเข้าใจเพราะว่าเวลาเรียนมันก็จะได้หลายชั่วโมงกว่ากันด้วยแต่นี่คือกรณีที่เราไม่สามารถที่จะมาได้หรือแทบจะไม่มีเวลามาเนี่ยก็ใช้ระบบ ZOOM แล้วทีนี้ต่อมาก็คือบางทีอาจจะเป็นบางคนนะครับบางทีก็จะเป็นอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงเลี้ยงลูกนะครับซึ่งอาจบางทีอาจจะใช้เวลาที่เรามีโอกาสที่สามีกลับมาช่วยงานที่บ้านได้แล้วนะครับอยากอยากจะเรียนสักสองชั่วโมงอย่างนี้นะครับก็สามารถเลือกเลือกได้นะบางทีอาจจะสะดวกช่วงเช้าหรืออาจจะสะดวกช่วงสิบ บ่ายบ่ายสามบ่ายสี่อย่างนี้นะครับก็ก็ลองเลือกมาดูนะนะครับซึ่งผมจะลองจะจัดนะครับในเรื่องของการ สอนให้ในรูปแบบแต่ละท่านแต่ถ้าเกิดเวลาใกล้เคียงกันได้ก็คือตรงกันก็ยิ่งดีนะนะครับเข้าใจแบบนี้นะ นะส่วนถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการที่จะเรียนแบบเร่งรัด นะเสาร์อาทิตย์นะครับก็คงเป็นรอบหน้านะครับซึ่งของเราเนี่ยรอบนี้จะเปิดในวันเสาร์นี้แล้วนะแล้วก็คงเป็นรอบหน้าต่อแต่ทีนี้ข้อดี พูดเผื่ออีก ฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนระบบออนไลน์แบบ ZOOM ไปแล้วเนี่ยนะครับถึงว่าเอาละถึงตรงนั้นแล้วเรียนจบแล้วแต่มันก็ยังไม่แน่นพอนะก็ยังไม่แน่นพอสามารถที่จะเข้ามาเรียนแบบเร่งรัดได้ไหมเข้ามาเรียนได้เลยนะครับเวลาผมเปลี่ยนแบบเปิดเรียนแบบเร่งรัดโดยที่ไม่ต้องเสียค่าค่าเรียนอีกก็คือเราจะเสียค่าเรียนแค่ครั้งเดียวถ้าเลือกเป็นแบบ ZOOM คุณก็เรียนแบบ ZOOM นะครับแต่ข้อสำคัญที่ผมให้เลือกเนี่ยถ้าแบบเร่งรัดมันจะเป็นเร็วกว่านะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดเรียนแบบ ZOOM เนี่ยนะครับมันข้อดีอย่างหนึ่งก็คือท่านใดที่อยู่บางทีอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าอยู่โซนยุโรปเนี่ยมันจะเวลามันจะช้ากว่าไทยนะครับประมาณสักครึ่งครึ่งสักหกหกหกชั่วโมงได้นะฮะนะครับก็น่าจะเวลาที่ที่ได้ได้กันเลยเพราะว่าถ้าเกิดที่นี่บ่ายที่นู่นก็น่าจะเช้าอย่างเงี้ยนะครับก็พอดีก็อาจจะเป็นช่วงที่เราเรียนอยู่ไอ้ช่วงที่เราตื่นนอนมาก็เริ่มเรียนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับในเรื่องของค่าค่าเรียนส่วนเรื่องของค่าค่าคอร์สนะครับตรงนี้ก็คงไม่ได้เปิดเผยในตอนนี้นะก็คือเรียกว่าให้ถือว่า add ไลน์นะครับ add ไลน์ซึ่งจะผมจะส่งไว้ใต้ลิงก์ก็คือนะครับเบอร์โทรผมเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเบอร์เอาเป็นเบอร์นี้แล้วกันนะนะครับเนี่ยครับเบอร์ที่เป็นวิ่งหน้าจอนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สอง สามเนี่ยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สอง สามหรือ ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันนะฮะ ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันก็สามารถเลือกได้ ฉะนั้นต่อมาครับเมื่อเราเรียนเรื่องของลายมือเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าใจเรื่องของลายมือแล้วนะรู้จักการวัดมือรู้จัก การพิมพ์มือการวัดมือพิมพ์มือเอาไว้ว่าขั้นตอนทีหลังนะนะครับให้รู้จักการเส้นทุกเส้นนะครับอ่านทุกเส้นทุกเส้นออกว่าเส้นนี้คืออะไรเส้นไหนเป็นเส้นเรื่องของปัญหาแบบนั้นแบบนี้ เมื่อนะครับเราสอนตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยต่อมาเราก็จะไปที่ เลขเจ็ดตัวนะครับซึ่งเป็นวิชาคัมภีร์สัตตเลขนั่นเองครับ ทีนี้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะหน้าตาอันนี้เขาเรียกว่ายี่สิบเอ็ดเรือนชะตานะครับแบบนี้เขาเรียกว่ายี่สิบเอ็ดเรือนชะตาก็คือมีอัตตะหินะทรังปีตามาตาโภคามัชฌิมานะครับตัวนี้ผมจะมีชีตนะครับหรือตำราส่งไปทางบ้านนะครับส่งไปบ้านให้คุณอ่านท่องก่อนนะครับอันนี้จะได้ท่องก่อนนะนะครับที่ใส่เลขพอคุณท่องความหมายพวกนี้เสร็จอัตตะคืออะไรตนุคืออะไรมรณะคืออะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะนะครับก็จะมีทักษะเข้าไปด้วยนะครับทักษะคือการเคลื่อนของแต่ละปีนะครับหรือภพของแต่ละภูมินะครับที่คุณอยู่ในเรื่องของเอ่อเอาอันนี้นะครับภพของแต่ละภพนะแต่ละภูมินะครับแล้วทักษะนะซึ่งมีอยู่ทั้งหมดแปดภูมินะครับก็คือเอามาเลือกวันนะครับวันวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันนะครับแล้วก็วันเสาร์วันพฤหัสแล้วก็วันพุธกลางคืนวันศุกร์เนี่ยครับเราก็จะมาท่องตัวนี้กันในนี้เขาเรียกว่ารูปแบบของ เรือนชะตานะครับ ต่อมาเมื่อเราเรียนตัวนี้นะครับท่องความหมายนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาใส่ที่ เอาตัวเลขเข้ามาใส่แล้วนะครับทีนี้ใส่ตัวเลขเข้าไปสินะครับคนเกิดวันอะไรก็ใส่ช่องนี้นะครับยกตัวอย่างตามที่เห็นก็คือเกิดวันพฤหัสนะครับเราก็ใส่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเห็นไหมครับใส่เยอะนะครับในเรื่องของวันต่อมาใส่เดือนเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกนะเดือนสิบสองเออเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบมันก็อยู่ในแถวนี้แหละนะครับในมีสูตรการเรียนเขาอยู่นะส่วนมาอันนี้เป็นปีนะครับเป็นปีสิบ สิบสองนักษัตริย์ก็คือปีชวดฉลูขันเถาะมะโรงมะเสงเรานี่เองครับใส่ตัวนี้แล้วใส่แนวตั้งคือแนวผลบวกเข้าไปแล้วก็จะอ่านตามนี้เลยนี่คือในรูปแบบของรูปแบบของพื้นดวงนะเรื่องของทักษะการใส่ตัวเลขนะครับต่อมาเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จะ ขั้นตอนขยับขึ้นไปอีกนะครับเริ่มใส่สัญลักษณ์นะครับใส่สัญลักษณ์บริวารอายุเดชศรีมุรสหมนตรีกาลีก็คือนะครับภูมิของแต่ละภูมินั่นเองครับว่าเกิดวันไหนสิ่งที่ไม่ดีคืออะไรนะฮะลายมือนี้ไอ้วันเดือนปีนี้ไม่ดีคืออะไรเราก็จะอ่านเมื่อนะครับเมื่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเข้าใจเสร็จเรียบร้อยนี่คือเป็นพื้นดวงเมื่อมีพื้นดวงเสร็จมันก็ต้องมีดวงจรเข้าไปอีกนะครับดวงจรก็คือดวงที่เหตุการณ์เกิดขึ้นของแต่ละปีเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เข้าไปอีกซึ่งอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับซึ่งเวลาสอนจริงๆผมไม่ได้พูดเร็วแบบนี้นะนะครับที่พูดเร็วตอนนี้ก็คือต้องการเวลาของวิดีโอมันค่อนข้างที่จะยาวเกินไปนะครับอยากให้มันเป็นสั้นๆนะถ้ายาวเกินไปก็อาจจะเบื่อกันนะก็คือเป็นเป็นการสอนแบบนี้ให้เข้าใจว่านี่คือการสอนรูปแบบออนไลน์เราจะสอนแบบนี้ซึ่งคุณจะเห็นนะครับเรื่องของเมาส์เรื่องของการที่ผมชี้ไอ้ตัวนี้คือความหมายอะไรตัวนี้อ่านยังไงไปไหนลากไปยังไงนะครับซึ่งเราตรงนี้ก็จะสอนให้อยู่แล้วนะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะสอนในรูปแบบของความจริงด้วยก็คือบางทีก็คือยกตัวอย่างอาจจะเป็นสอนจากตัวคุณเองอาจจะเป็นลายมือของคุณเองนะครับแล้วก็เอาวันเดือนปีของคุณเองนั่นแหละนะครับขึ้นมาเรียนกันนะทีนี้นะครับเมื่อเราเรียนแต่ที่สำคัญนะครับมันจะยากอยู่ที่ตรงที่เราเรียนเรื่องของพื้นดวงก่อนนะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายมือนะแต่ถ้าเกิดใครใจร้อนเนี่ยจะถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คืออยากเรียนแบบไปเร็วๆซึ่งระบบ ZOOM เนี่ยนะครับมันจะให้ระยะเวลาการสอนเนี่ยผมต้องดูก่อนนะว่าถ้าเกิดมีการเรียนต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นการเสียค่าบริการเขาไปเลยนะแต่ถ้าเกิดบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะเลือกเรียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงสองชั่วโมงนั้นก็จะเป็นการ ใช้ระบบฟรีเข้าไปก่อนนะคือทดลองระบบนั่นเองครับก็ยังไม่กล้าซื้อโปรโปรโมชั่นของเขาที่เรียกว่าโปรโปรของเขานะก็ต้องลองระบบเขาก่อนนั่นแหละนะซึ่งตอนนี้ก็แค่เป็นแค่ทดสอบนะเฉยๆว่าระบบเสียงได้ไหมการแชร์ภาพได้ไหมนะก็คือแล้วนี้เข้าไปเฉยๆนะเข้าใจนะครับในส่วนนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการเรียนถ้าเกิดสนใจเรื่องของรูปแบบออนไลน์นะก็มีโอกาสแล้วนะครับซึ่ง ผมก็โผล่โผล่โผล่ละนะครับต้องบอกว่าโผล่โผล่โผล่นะบทจะเปิดก็เปิดบทจะไม่เปิดก็ไม่เปิดเอาอย่าว่าบ้าๆบอๆก็ได้นะครับเออบทจะเปิดก็เปิดนึกคึกก็สอนนะครับไอ้ไม่ไม่คึกก็ไม่สอนกันอยู่ประมาณนี้นะเข้าใจนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่า เราจะ สอนให้คุณเป็นต่อมาครับในส่วนที่ต้องมีอันนี้พูดถึงเรื่องของตัวอุปกรณ์เครื่องมือนะตรงนี้อันพวกที่ผมเวลาจะเรียนจะสอนเนี่ยครับไม่มีเกี่ยวอุปกรณ์เครื่องมือนะส่วนพวกนี้เราคุณต้องเป็นคนที่จัดหาแต่ถ้าเกิดจัดหาไม่ได้ผมก็จะซื้อให้นะครับไม่ใช่ซื้อคือสั่งซื้อให้นะก็คือเราก็ต้องจ่ายตังค์เองนั่นแหละนะครับก็มีสิ่งสำคัญก็คือเครื่องคิดเลขที่เห็นเนี่ยครับอันนี้ทศนิยมสามตำแหน่งนะครับแล้วก็ลูกกลิ้งลูกกลิ้งตัวนี้นะครับราคาเก้าร้อยกว่าบาทนะแล้วแต่ท่านส่งนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกกลิ้งค่อนข้างที่จะเป็นยางค่อนข้างที่ชนิดดีแล้วก็พิมพ์พิมพ์หมึกเนี่ยมันค่อนข้างติดมือเราเราได้ดีนะก็คือถ้าเกิดบางทีบางท่านเนี่ยก็คือพิมพ์หมึกก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดลูกกลิ้งดีๆมันก็พิมพ์ไม่ยากนะเข้าใจนะครับก็ฝากไว้สำหรับในเรื่องของเอ่อออนไลน์นะเราก็จะเป็นสอนแบบนี้แหละนะ เข้าใจนะครับทีนี้ก็ถือว่าโดยรวมก็ไม่มีอะไรฝากเพิ่มเติมครับประมาณนี้สำหรับเรื่องของ การอธิบายในเรื่องของการสอน รูปแบบออนไลน์ นะท่านใดสนใจก็สมัครมานะครับตอนนี้ก็สะดวกตอนไหนก็เลือกลองเลือกจัดเวลาดูนะแต่ถ้าเกิดสะดวกเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ก็คงรอไปอีกประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสะดวกเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเกิดสะดวกเสาร์อาทิตย์แบบเร่งรัดก็รอคอร์สหน้านะครับก็จะก็จะสะดวกอีกนะถือว่าฉะนั้นนะครับเลือกให้สองแบบแล้วระหว่างรูปแบบสอนออนไลน์กับไม่ออนไลน์นะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสนใจก็สมัครมานะโอเคครับขอบคุณครับ